เก้าหนึ่ง หา มา เล่า
มาแล้วจ้า เก้าหนึ่งหามาแล้วสวัสดีน้องต้นหทัยรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกวันจันทร์นะคะเก้าหนึ่งหามาเล่าในช่วง
ใช่ค่ะ
สิบโมงครึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายมากมายจากหลายๆบุคคลเนาะที่สลับสับเปลี่ยนมาเล่า
อืม ใช่ค่ะ
จะมีพี่กุ้งมีพี่น้ำฝน
ใช
พี่ต้น
่ ค่ะ
อ่า วันนี้เป็นพี่ต้น
ค่ะก็เลยไปหยิบมาสองเรื่องแล้วกันนะคะไหนๆแบบว่ามันก็มีช่วงเวลาเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะให้มันมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายกับเรื่องน่ารักน่ารัก
วันก่อนเราคุยเรื่องความเครียดเนาะ
ใช่แล้วก็
เราคุยในช่วงไหนนะ
คือเราคุยต่อเนื่องกันมาจาก
ฮะ อ๋อ เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
จากกรณีทหาร
เออ
ที่เขาแบบว่ามีการไปใช้อาวุธนะคะสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเศร้าเพราะเขาก็จบชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าอ่า ใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มีการพูดต่อกันมาถึงเรื่องความเครียด
อืม
แล้วก็ขมวดรวมประเด็นกับเด็กอ่าเด็กน้องมห้า
อื
อ่าที่ไปทำร้ายคุณครู
มทำร้ายคุณครู
นะคะมันก็เลยเกี่ยวโยงกันอยู่ในวนๆอยู่เรื่องเดียวกันเรื่องของเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกแล้วก็จิตใจ
ค่ะ ซึ่งเออซึ่งจาก จาก เอ่อ จากข้อมูลนะ
ค่ะ
คนไทยแล้วก็น่าจะคนทั่วโลกด้วยนะ ตอนนี้เครียดกันเยอะนะต้น
อืม ใช่ค่ะ
นะ
ยิ่งเอ่ออันเนี้ยขอยกประเด็นในเรื่องของเมืองหรือว่าประเทศที่เขายังคงต้องอยู่กับสถานการณ์ความไม่สงบ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการสู้รบแล้วกันนะคะเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกและความสุขที่มันหายไปอ่ะจากสถานการณ์ที่เราไม่ได้ต้องการ
อืม ค่ะ อือฮะ
มันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยจะต้องหันมามองดูจิตใจเราละไม่ใช่แค่เฉพาะสถานการณ์ที่ไม่สงบการสู้รบนะคะเรื่องของความเครียดที่มันอยู่กับตัวเราอะรอบตัวเราบางทีมันก็มีผลกระทบกับความรู้สึกของเราได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วบางคนเนี่ยเครียดโดยไม่รู้ตัวเนาะ
ใช่ไม่รู้ตัวบางทีทำงานก็คิดว่าปกติยิ้มยิ้มแบบเนี้ยเอาไม่รู้เอาเขาไม่อาจจะมีอะไรลึกๆในใจ
อืม ค่ะ ใช่ อืม บางทีเคยเวลาไปหาหมอไง ไปหาหมอปวดหัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
หมอก็จะซักทำอาชีพอะไร
อืม
นอนหลับไหมอะไรเงี้ย
อื
แล้วก็ท้ายสุดหมอก็ถามว่าเครียดไหม
ม
บอกไม่เคยเครียดเลยค่ะ
ค่ะ
แต่หมอจะบอกอาการที่เป็นเนี่ยคือมาจากความเครียด
นะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
บางทีเราก็คือเราก็คิดว่าแบบฉันไม่ได้เครียดหรอกฉันอาจจะแค่นั่งผิดท่าฉันอาจจะแค่นู่นนี่นั่นแล้วเราเรากระโดดคำว่ามาจากความเครียดไปไปที่ประเด็นอื่นหมดเลยนะคะ
เออ ใช่ อืม จริง แล้วบางทีมันเครียดสะสมไง
ใช่
เล็กๆน้อยๆโดยเราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย มันสะสมเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็มีผลกับสุขภาพนะมีผลกระทั่งกับตัวเราแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเพราะเวลาเราไม่มีความสุขอ่ะ
ใช่ ค่ะ
สังเกตไหมมันจะมีคำหนึ่งที่เขาพูดว่าถ้าเพื่อนบ้านเราเรามีความสุขเราก็จะมีความสุข
ใช่
นั่นหมายความว่าเพื่อนบ้านเรามีความสุขเมื่อไหร่หรือว่าคนใกล้ตัวเรามีความสุขเมื่อไหร่
อืม เราก็สุขด้วย
เขาจะไม่มาทำร้ายใครเพราะคนที่ทุกข์อะค่ะมันจะมีการระบายออกในการทำร้าย
ค่ะ เออ
เอออะไรแบบนั้นอะนะคะฉะนั้นเพื่อนบ้านน่ะก็จะเป็นคำพูดที่ว่าถ้าเพื่อนบ้านมีความสุข
ค่ะ อืม
เราก็มีความสุขไปด้วย
เราไม่สามารถที่จะเลือกเพื่อนบ้านได้เป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้จริง
ใช่ แล้วถ้าหากว่าถ้าหากเราไม่ได้เราไม่สามารถจะใช้เงินแก้ปัญหาในการย้ายบ้านหนีเพื่อนบ้านได้นะ
ค่ะ
ก็ต้องหาทางค่ะอยู่กับมัน
อยู่กับมันให้ได้
นะคะวันนี้ก็เลยจะขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรค
อ่า
พี ที เอส ดี
คือโรคอะไรคะ
โรคอันเนี้ยนะคะ เขาเรียกว่าภาวะ
พี ที เอส ดี
พี ที เอส ดีนะคะเป็นภาวะ
อืม
เขาเรียกว่าภาวะเครียดหลังเจอเหตุการณ์สะเทือนใจ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับความวิตกกังวล บางคนฝันร้ายนะคะ
อืม
แล้วก็ความรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางความเจ็บปวด
ค่ะ
อันนี้เราขอหยิบยกไปที่กลุ่มของ เอ่อ แนวหน้า
อืมอืมอืม
นะคะทั้งชายแดนภาคใต้ แล้วก็ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกเครียดอะค่ะ แล้วฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็พยายามจะหาทางที่จะช่วยบำบัดกับความรู้สึกเหล่านี้
อืม
ยาช่วยได้ คนใกล้ตัวช่วยได้ ศิลปะช่วยได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยได้คือ
คือ
น้องแมว
แมวเหมียว
แมวเหมียวเนี่ยแหละค่ะจริงๆนะเมืองนอก
อืม ที่จริงน้องหมาก็ช่วยได้นะหมาก็ได้
ใช่ น้องหมาถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยหนูเคยอ่านข่าวนะคะ บางทีเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้าห้องผ่าตัด
ค่ะ
นะคะ เขาก็จะให้แบบว่ามีการแบบว่าเล่นกับน้องหมา
อ๋อ
บางทีก็จะมีนักดนตรีมาเป่ามาเล่นดนตรีให้ฟังอ่า
อ่าอ่าอ่า
ในห้องผ่าตัดบางทีก็มีนักดนตรีด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะบรรเทาความรู้สึกวิตกกังวลความเจ็บปวด
เคยเคยมีไง มีคลิปอะคุณหมอบางคนน่ะ เวลาที่ผ่าตัดหรือทำคลอดให้คุณแม่เนี่ย
ค่ะ
คุณหมอร้องเพลงไปด้วย
ใช่ คือจะบอกว่าเนี่ยมันคือศิลปะ
ค่ะ
ศิลปะที่มันสามารถที่จะเยียวยาความความอ่อนโยน
เออ
ดึงความอ่อนโยนของมนุษย์ออกมาได้นะคะ
ค่ะ อื ม
ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงนะ หนูว่านะ อันนี้ถ้าพูดภาพรวมนะ ใครที่เห็นแมวแล้วใจไม่ละลายบ้างอะ บางทีแค่แมวแบบว่า ถ้าไม่ใช่ว่าคุณแบบกลัวมีความฝังใจกับเขาในประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตนะ เพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นว่าคลิปบรรดาน้องหมา น้องแมว น้องนก น้องเป็ดน้องไก่
อืม
หมู หมาแพะแกะเหล่านี้ คือจะ
มันเยียวยาได้
เยียวยาแม้กระทั่งน้องหมูเด้ง
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเหตุผลว่าทำไมเราถึงแบบว่าเฮ้ยมันมีความรู้สึกมันมันเยียวยาหัวใจได้จริงๆ และแมวเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาใช้เขาใช้วิธีโดยการเอาน้องแมวเนี่ยนะคะมาเป็นเพื่อนช่วยบำบัดเยียวยาความรู้สึกที่จะต้องเผชิญกับสภาวะเครียด
อืม ค่ะ
เครียดที่ไม่สามารถจะหลีกหนีไปได้อะคือยังต้องอยู่กับตรงนั้นอะนะคะเป็นการเยียวยาได้อย่างนุ่มนวลด้วย
อา ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ถูกเผยแพร่ทางเพจกองทัพบกทันกระแส
อา
นะคะเขาเอามาเล่าให้ฟังและกันบอกว่าประโยชน์ของน้องแมวนั้น นอกจากจะขออาหารได้ ลงกระบะทรายเป็น <laughs> นะคะ ปีนผ้าม่านมุ้งลวดได้แล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยนะคะ ไปลูบขนน้องเนี่ย
อืม
มือเราได้สัมผัสกับขนของเขาเนี่ยนะคะ
อ๋อความนุ่มของขน
ใช่ ฮอร์โมนแห่งความสงบค่ะ มันจะ มันจะออกมาเลยแล้วมันก็จะสามารถลดความตึงเครียดของเราได้
อ๋อเหรอคะ
ขณะที่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ดูแลนะคะ แล้วก็มีแมวอยู่ข้างๆเนี่ย
อืม
จะทำให้ตัวของเรา ผู้ที่มีภาวะแบบนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าฉันโดดเดี่ยว
อืม
จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว จะไม่เหงา ความเหงานี่มันฆ่าคนได้นะ
อา ใช่ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยอายุสั้นลงได้จริงๆแต่ถ้ามีแมวหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยนะคะ
อืม
อยู่กับเราเนี่ยมันจะหนึ่งเลยจะไม่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวแล้ว
อืม
แล้วจะทำให้เราเนี่ยมีโครงสร้างในชีวิตประจำวันที่มากขึ้น หรือว่ามีแผน ฉันจะต้องออกไปซื้ออาหารยี่ห้อนี้ชามเนี่ยฉันต้องรีบล้างนะ
อื ม
ทานเสร็จต้องล้างให้เขา หรือว่าจะต้องแบบ มันจะมีโปรแกรมให้เราทำ เมื่อเรามีอะไรทำเราก็จะไม่ฟุ้งซ่าน
อื
นะคะ
ม
และหลาย อ่า เขาเรียกว่าหลายงานวิจัยเนี่ยเขายังพบอีกนะคะ
ค่ะ
ว่าการที่เรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยทำให้อาการซึมเศร้าแล้วก็ความเครียดจากโรค พี ที เอส ดี เนี่ยลดลงได้อย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยแมวเนี่ยนะคะ อาจจะไม่สามารถแบบว่าทำให้บาดแผลที่มันอยู่ในใจมันหาย แต่ว่ามันจะเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราอะค่ะ บางทีเสียงเพลอเพลอแมวเวลาเขา เขา เขาหายใจ
มันเป็นไรอะเสียงพรืดคือเสียงอะไรอะ
มันเป็นเสียงเพลอเพลอ มันเป็นเสียงแห่งความสุข
ที่บ้านเลี้ยงไหม
เลี้ยงค่ะ
อ๋อเหรอ
สองตัว เขาจะแบบว่าบางทีเขาจะหายใจแบบ
เลี้ยงแบบระบบปิด
ปิดเลย เพราะว่า
อืมค่ะ
ตอนแรกเขาเปิดมาก็เป็นจอน น้องจอนมานะคะ
อ่าอ่า
ทีเนี้ยมันจะมีเสียงแมวอะค่ะ เวลาเขาหายใจมันจะดังเพลอเพลอเขาเรียกเสียงเพลอ
อ่าอ่า
เสียงแบบนี้มันเป็นคลื่นความถี่ต่ำนะ เวลาที่ใครได้ ได้ ได้ ได้ยิน เวลาเขาหายใจหรือเราได้ลูบ ลูบหรือว่าวางมือบนตัวเขาเนี่ยมันจะมีแรงสั่นสะเทือนด้วย
อืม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 
เล็กๆ มันจะยิ่งแบบว่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
นะคะ ผ่อนคลายได้ แล้วก็ เอ่อ ทำให้ความอ่อนล้าจากเหตุการณ์ต่างๆ มัน มันผ่อนคลายได้
อืม
ชาร์จอะ บางคนบอกว่ากลับไปบ้านก็ชาร์จแมวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
แล้วก็ไม่ใช่แค่แมวที่เยียวยาได
หน้าตาก็น่ารักเนาะ
้ ใช่
มันบ้องแบ้ง
บางตัวก็หน้า หน้าเหวี่ยง <laughs> แต่เหวี่ยง เหวี่ยงก็คือเป็นธรรมชาติเป็นความน่ารัก แล้วก็เนี่ยกริยาท่าทาง นอกจากน้องแมวแล้วยังมีน้องสุนัขน้องหมา น้องอะไรต่างๆที่เราเลี้ยงนะคะ
เออ
บางบ้านเขาเลี้ยงเป็ดด้วยนะ
ดูดิเจ้าตัวนี้ขี้อ้อนเนี่ยดูน่ะน่ะ
อ่าใช่ไหมคะ แบบว่าบางตัวนี่น่ารักแบบว่าเอ้ย ตกลงแมวจริงหรือแมว
เออ
เอ ไอ กันแน่ แต่จริงแมวบางตัวนี่น่ารักจริงๆนะคะ
แมวจริงแมวจริงอืม
เนี่ยมันก็คือว่าให้รู้ว่ามันสามารถเยียวยาห
ช่วยเหลือมนุษย์ได้
ัวใจเราได้ ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็สำหรับใครถ้าเลี้ยง ถ้าเลี้ยงเขาอยู่อ่ะ
อือฮึ
ก็หันมา คือเลี้ยงแล้วไม่ได้เลี้ยงอย่างเดียวนะ ใส่ใจเขาด้วยนะ
ค่ะ
ใส่ใจเขาด้วย
คือคือถ้าเลี้ยงก็อยากให้เลี้ยงระบบปิดเพราะว่าบ้านที่พูดมาทุกวันนี้จะมีปัญหาแมวจากบ้านคนอื่น
อือหือ
ที่เขาเลี้ยงเป็นแมวเลี้ยงเลยนะใส่กระดิ่งกุ้งกิ้งอะไรเงี้ย
อื้อหือ
แต่เขาชอบมาครองบ้านเรา
ใช่ อ๋อหอ
ชอบมาอยู่บ้านเรา
แสดงว่าบ้านเราสงบ
แล้วเขามาขับถ่ายอะ
โอ้
อะไรเงี้ย
คือหนูก็มี
แล้วมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกแล้วทั้งหมู่บ้านเลยนะเขาก็จะบ่นกันทั้งหมู่บ้านอะ
ค่ะ
ว่าแบบไม่รู้แมวใครอะไรเงี้ย
อ่า ทั้งนั้นที่มีกระดิ่งเลี้ยงอยู่
มีกระดิ่ง
มันจะเหมือนกับคนประเภทหนึ่งพี่ที่แบบว่าเลี้ยง เลี้ยงสุนัขแถวบ้าน แถวบ้านทุกคนก็น่าจะมีแบบนี้ไหม
เออเออ
ลองลองเม้นกันมาได้นะคะ เวลาเลี้ยงอย่างเงี้ย ก็หมาเขา
ค่ะ
เวลาหมา เวลาหมาตัวเนี้ยไปกัดใครหรือทำร้ายใคร
ไม่ใช่ของฉัน
ไม่ใช่ ฉันแค่ให้ข้าวเฉยๆ
อืม อืมอืมอืม
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ก็ถึงอยากจะบอกว่าเลี้ยงเขาแล้วเราเห็นว่าเขามีประโยชน์กับเรา
อืมอืม
เป็นเพื่อนเราได้อะไรได้
ค่ะ
เลี้ยงแล้วก็ดูแลกันให้สุดด้วย
อา
นะคะ อย่าปล่อยเลย ทำไมอะกระบะทรายอะมันไม่แพง หนูใช้กระมังด้วยซ้ำพี่
อืม
ร้านยี่สิบบาทก็มีกระบะทรายน่ะใช้แทนน่ะนะ แล้วก็ซื้อทราย
ค่ะ
ทรายถุงหนึ่งสิบลิตรร้อยกว่าบาท
เออๆๆ
สองร้อยกว่าบาทแล้วแต่ราคา
อืม
เราก็ครั้งหนึ่งถุงหนึ่งก็ได้ตั้งหลายวัน มันไม่ได้ลงทุนเยอะกับการที่แบบว่า
อืม
ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น
แล้วแมวเนี่ยมันออกลูกทีหลายตัวไง
ใช่ค่ะ
บางทีมันก็มาออกลูกบ้านเราก็มีนะ
อ๋อ
ไม่แอบออกลูกบ้านเราอย่างเงี้ย
หนูนี่ไงต้องเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยแม่มันมาออก
อ๋อ
หนีหนีแบบว่าบ้านบ้านทางนู้นทางท้ายซอยตอนก่อนที่จะมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยเขาก็แบบว่าประมาณว่าไม่อยู่แล้วแบบคนที่อยู่ก็เสียงดัง
อืมอืม อืมอืม
เอะอะโวยวายมันก็หาที่สงบมาคลอดแล้วก็หน้าบ้านของหนูเนี่ยแหละสงบแล้ว
อืม อื
<laughs> นะคะ
มคือมันทำให้บางทีเรารำคาญไง
สุดท้าย ใช่ค่ะใช่
เราเบื่อเพราะโอหลายตัวมันชอบที่บ้านมันชอบมากเลย เออมันนอนเล่นอะไรเงี้ย
เออ
ทำให้เวลาเราเจอแล้วเราต้องแบบ ตบมือไล่
ต้องไล่ต้องไล่ต้องไล่ค่ะ
ต้องไล่ไหมแต่ไล่เดี๋ยวมันก็มาอีก
อ่า
มันก็มา
คืออย่างเรื่องอุจจาระปัสสาวะอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของเราละแต่ถ้าถ้าบางหมู่บ้านเขามีไลน์กลุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็บอกบอกกันส่วนเจ้าของก็อย่างที่บอกค่ะวิงวอนเลยรับผิดชอบเขาด้วยนะคะรับผิดชอบหน่อย
อืม ใช่เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงในระบบปิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บ้านใช่ไหมเมื่อเมื่อก่อนก็คือแบบเราก็อยู่บ้านประจำใช่ไหมเวลาแมวมาเราก็ทำเสียงดังให้เขาไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเขาก็ไปก็ก็ก็จะน้อยลงแต่ช่วงหลังก็คือแบบว่าก็มาอยู่คอนโดบ้างอะไรเงี้ยพอมาอยู่คอนโดนานๆกลับกลับไปนะ
อือหือ อือหือ
นอนเต็มเลยนะแล้วเขามองหน้าเราแบบใครอ่ะมาทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ <laughs> ใครอะมาบ้านเราเหรอ
อย่างเงี้ย เออเราเราก็จะเราก็จะไล่เพราะเราไม่ชอบกลิ่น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 ขี้กลิ่นฉี่อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ชอบใช่ไหม
<laughs> ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามาที่ที่ที่อื่นเราไปเจอแมวเราเราก็ยังชอบนะ
คือเราแค่ไม่ชอบ
ให้เข้ามาพฤติกรรมอันเนี้ย
พฤติกรรมตรงนั้นเท่านั้นเองไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยเราไม่ชอบก็ต้องแบบไม่ชอบเลยมันแต่ว่าบางคนที่เขาไม่ใกล้อ่ะอาจจะมีภาวะเขาแพ้ขนแพ้อะไร
เออ แพ้ฝุ่นพี่ปุ้มก็แพ้ฝุ่นอืม
ใช่ อันนั้นก็คือแล้วแต่บุคคลนะคะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อยู่ใกล้เนี่ยจับมงจับมือก็ได้แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเป็นของกิน
อืม ก็น่ารัก เออ ใช
<laughs> คือยอมทำทุกอย่างเพื่ออาหารเพื่อขนม
่ เออ แล้วเดี๋ยวนี้น่าจะเห็นแบบว่าตามสวนสาธารณะใช่ไหมเมื่อก่อนเราจะเห็นแต่คนจูงน้องหมาเนาะ
ค่ะ อ่าใช่
ในรถเข็นก็จะมีน้องหมาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแมวเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เอาแมวไปโซ่คล้องคอแล้วก็
เหมือนน้องหมาเลย
เหมือนน้องหมาเลย
นั่นแหละ
เห็นแล้วก็แบบอุ้ยเดี๋ยวนี้แบบ เทรนเลี้ยงแมวก็เยอะ
คือ คือถ้าเลี้ยงแล้วดูแลดีอย่างนั้นนะหนูมั่นใจว่ากลุ่มคนเหล่านั้นอาจจะไม่ไม่ปล่อยออกมาคือถ้าถ้าเลี้ยงเหมือนลูกเขาก็จะไม่ปล่อยให้ลูกคลาดสายตา
ไม่ปล่อย อืมอืม ใช่
แต่ถ้าคุณเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงไปสักแต่ว่าเลี้ยง
เออ
หรือว่าเลี้ยงแล้วไม่รับผิดชอบอันเนี้ยก็คือไม่ไม่โอเคเท่าไหร่สุนัขด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่
เจ้าของชอบปล่อยมาให้มาถ่ายหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ ก็มีเรื่องมีราวทะเลาะกันอะไรก็เยอะแยะมากมาย
ใช่ มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะฉะนั้นน่ะเลี้ยงเขาแล้วเรารู้ว่าเขาดีบำบัดจิตใจได้
อืม
เราก็ต้องดูแลเขาด้วยตอบแทนนะคะที่เขาดีกับเรานะ
แล้วแมวเนี่ยมันจับยากด้วยนะ
โอ้โหพี่
มันไม่ได้จับง่ายๆนะ
เวลามันขึ้นอย่างเงี้ยมันยืนสองขาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
หนูก็กลัวนะ
เหมือนเหมือน อย่างมันเร็วไง
ใช่
มันเร็วมากเลยมันจับยากเรื่องเล็บเล็บอะไรมันอีกอะ
เออ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเราจะแจ้งเทศกิจอะไรแบบโอ้ยช่วยจับหน่อยเหอะเพราะเจ้าของเขาบอกเขาไม่มีนี่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของนี่
ใช่ค่ะ อืม
ช่วยช่วยมันจับเอาไปที่ไหนก็ได้เลยอะโอ้มันจับไม่ง่ายนะ
อ่า
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะว่า
มันวิ่งกระโดดดึงดังดึงดังเนี่ยน้องหมายังง่ายกว่านะ
สัญชาตญาณ ก็เขายังอยู่พื้นราบได้มากกว่าแมวแมวจะปีนขึ้นที่สู้งนะคะแต่บางตัว
เออแม่เนี่ยโอ ใช่ทำรั้วบ้านสูงไงมันก็มา
ก็ขึ้นได้อ๋อนอกจากน้องหมาพันธุ์ไซอะค่ะไซบีเรียนอะเขาจะขึ้นหลังคาได้
มาได้ เออ อ๋อเหรอเหรอ
<laughs>
โอ้แล้วมีมีมีที่บ้านนะแมวนะนอกจากมาสร้างความรำคาญแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเคยไปติดอยู่ในท่อ
โอ้
แล้วมันก็ร้องแง้วแง้ว
เออ
เราก็ต้องเสียตังค์ไปจ้างคนมารื้อท่อแล้วก็เอาน้องช่วยชีวิต <laughs> ช่วยชีวิตน้องออกมาอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้เวรกรรม <laughs> โอ้ยนะคะก็ความซนเขาด้วยแหละ
เออ อะไรเงี้ย อืม เขาซน
นะ
เขาซนแต่เขาน่ารักเขาน่ารัก
นะคะ
เออแต่วันนี้เราเจอสร้างความรำคาญเนี่ยวันนี้เราก็เออก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อ่ะบางคนกลับมาเหนื่อยๆแล้วเจออะไรอย่างงี้มันก็
คือเดินเข้าบ้านก็ก็มีกลิ่นแล้วอะกลิ่นเขาจะแรงมาก
อืม ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วนะคะฝากกันด้วยแล้วกันเลี้ยงก็เลี้ยงแล้วก็ดูแลแล้วก็รับผิดชอบกันด้วย
อืม อืมเคยซื้อที่ฉีดมงฉีดมาไม่ได้ผลนะ
เหรอ
มี
เอาไม่อยู่อ่ะพี่
ไม่อยู่
โอ
เดี๋ยว้มันก็มา
ยของหนูยังเอาอยู่
จริงดิ
จริง
อืมยี่ห้ออะไร
อะไรไม่รู้ซื้อในอินเทอร์เน็ตอะ
อืมอืม
แล้วก็หนูใช้นี่ด้วยนะพี่ปุ้มใช้เบื้องต้นเลยอะเราเก็บใช่ไหมคะหนูใช้ผงซักฟอกอะขัด
เออ เออเออ
ขัดขัดขัดล้างล้างล้างแล้วก็ราดด้วยน้ำส้มสายชู
แต่เดี๋ยวมันก็มากินหมดมันก็มา
โอ้ของหนูนี่ได้ได้ผลอยู่นะไม่มาจริง
จริงเหรอ พี่อย่าซื้อไปฉีดแต่แต่อาจจะ บ้านที่มันเยอะก็ฉีดไล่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 
ๆอื ม
มันก็มันก็ยังมาอยู่นะ
เหรอคะแล้วก็ของหนูเนี่ยเป็นแมวของข้างบ้านเขาเขาก็เหมือนประมาณว่าเป็นแมวจรนะแต่ข้างบ้านเขาดูแลเขาก็รักแล้วเวลาแมวตัวเนี้ยมาเอื้อใช่ไหมคะเขาจะตามมาเก็บ
เออ เออ อืม อ๋อเออเออ
อันนี้ถึงบอกว่าต้องรับผิดชอบ
อันอันนี้ดีอันนั้นดี
เพราะว่าแมวเนี่ยเขาจะเอาเข้าบ้านมันก็ไม่เข้าเพราะมันเป็นจร
อ่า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 
แต่ด้วยความที่ว่าเขารักไงจะเอาเข้ามันก็ไม่เข้าเขาก็เลยให้อาหารให้อาหารแล้วมันก็แบบประมาณมาอื้อบ้าน
อ่า ไปขายที่อื่นเขาก็เก็บ
อ่าเขาจะเก็บให้อันนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งในความรับผิดชอบที่อยากจะยกมาเป็นตัวอย่าง
อืม อ่าอันนี้ดีอันนี้ดี
นะคะมันมีมันมีหลายกรณีมันมีหลายกรณีจริงๆ
ค่ะ เออ
กลับมาที่เรื่องหัวใจกันต่อดีกว่าพี่ปุ้มห
โอเคั
วใจของแพทย์สนามในพื้นที่ชายแดนที่เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่ท้าทายอันนี้ต้องขอยกความดีความชอบให้กับทีม
อ่าฮะ
เอ็ม เอ็ม Cat นะคะโรงพยาบาลค่ายสุรนารีค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจกองทัพภาคที่สองนะคะโรงพยาบาลค่ายสุรนารีเนี่ยนะคะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะคะว่ามีฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านของแพทย์ประจำโรงพยาบาลเนี่ยพร้อมด้วยทีมเนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปไม่ใช่แค่ลงพื้นที่ไปอย่างเดียวนะคะลงไปเนี่ยไปตรวจรักษาไปดูแล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ยังนำหัวใจเนี่ยลงไปด้วย คำว่านำหัวใจลงไปคือการไปรับฟัง
อืม
การให้กำลังใจ ฟื้นฟูจิตใจของกำลังพลนะคะ ที่เขามีความตึงเครียดกันอยู่เนี่ยนะคะ
อื
อย่างภาพที่เห็นเนี่ย
ม ค่ะ
คือนั่งคุยกันแบบเหมือนเพื่อนมานั่งคุยกันน่ะนะคะ
อาๆ
ลักษณะแบบนั้นเลยดึง
ๆๆๆค่ะ
ดึงรอยยิ้มเขากลับมา
อืม
บรรเทาปัดเป่าความกังวลความเครียดให้ ให้หมดไปนะคะ
ค่ะ
จากน้องๆชายแดนตรงนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังมีนะคะ มีการ์ดอวยพรของน้องนักเรียนน่ะพี่ปุ้มนะคะ
อืม
น้องนักเรียน
ส่งไปพี่ทหารเหรอ?
โรงเรียน ฝากกันไป ให้พี่ทหารอ่าน
อ๋อ อือ ๆ ๆ ๆ
เนี่ยค่ะ
โอ้ น่ารักเชียววาดด้วย
น่า รัก
วาดภาพ
โรงเรียนมาริยวิทยานะคะ ก็ทีมแพทย์ได้แหละนำเอาไปมอบให้ก็กลายเป็นว่าเป็นเครื่องเติมกำลังใจให้กับทหาร
อืม อ
เนี่ยมีภาพทหาร
ืม
มีหัวใจ มีธงชาติไทย
ค่ะ
นะคะ เนี่ยแหละ ก็เป็นหนึ่งในทีมที่เราก็ต้องยกย่องหัวใจเขาจริงๆนะคะ
อา ก็ส่งเสียงไปถึงเนาะ เหล่าบรรดาทหารเนี่ยว่า แนวหลังอย่างเราก็ยัง ส คงส่งกำลังใจไปให้ทุกวันนะ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ลืมนะคะ
อืม
ทั้งชายแดนภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็ชายแดนด้านอื่นๆที่พวก พวกคุณดูแลปกป้องเป็นรั้วให้กับประเทศเราอยู่
อา ค่ะ
เหนือจรดใต้
เออ
ตะวันออกจรดตะวันตกเราส่งใจถึงพวกคุณแน่ๆนะคะ
ค่ะ อืม นะ แล้วก็วันนี้เรื่องของกำลังใจให้ทหารเนาะ แล้วก็น้องแมวเหมียวเนี่ยช่วยบำบัดได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใครที่ ที่เลี้ยงแมวเนี่ยก็ริ เลี้ยงแบบว่า ถ้าเลี้ยงแล้วรักเขาจริง ๆ เนาะ
ใช่ คนถ้ารักจริงเขาจะรู้ว่าเวลารักแล้วเราจะต้องทำยังไง
อา
เราจะรู้ รู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นอกจากว่าเลี้ยงไปงั้นๆ
อืมเลี้ยงไปงั้น
ก็จะอีกเรื่อง
ๆ ถึงเวลาให้ข้าวกินก็ให้กินไง
เออได้ชื่อว่าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมแต่เขาบอกว่าหมากับแมวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเข้ามาบ้านใครเนี่ย ถ้าเราให้ข้าวเขากินแล้วเขาจะไม่อึบ้านนั้นน่ะ จริงเปล่า
ใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ?
มีคนแนะนำหนูว่า เออ ไอ้น้อง ไอ้น้อง เอาข้าวอ่ะ จานข้าว จานอาหารนะวางสิ มัน ถ้ามันกินตรงไหนมันจะไม่ถ่ายตรงนั้น มันจะไปถ่ายตรงอื่น
เหรอ?
ใช่ แล้วมีบางบ้านเนี่ยเขาถึงขั้นว่า อันนี้เพื่อนบ้านหนูดีนะอันนี้ต้องชมจริงๆ
เออๆค่ะ
เพื่อนบ้านหนูดีโชคดี เขาเอาจานใส่อาหารแมววางเอาไว้
อือๆ
ตรงบ้านหนูอะ ตรงจุดที่พอเขาทำกันเสร็จแล้ว
อ๋อแล้วเขาก็มาให้อาหารบ้านต้น
เขาก็มาวาง มาวางตรงนั้นด้วยหนึ่ง
แมวก็จะไม่มาถ่ายบ้านต้น
ใช่ มาวางไว้ มาวางไว้กระจุกหนึ่ง
อา
แต่เขาก็ยังมีพื้นที่ในบ้านของเขาเพื่อที่จะให้แมวตัวนี้เข้าไปทานแบบปลอดภัย
อ๋อ โอ้แล้วถ้าเกิดมันมีแมวแบบบ้านใครก็ไม่รู้มาบ้านเราเป็น
อืม
สิบ ตัวเนี่ย เราให้อาหารแล้วเขามา มา ไม่มารุมมาตุ้มบ้านเราทั้งสิบ
บอกแบบเธอเธอนี่บ้านนี้มีอาหารไปชวนเพื่อนมาใช่ไหม
ตัวเหรอ? เออ แห่กันมา อย่างเงี้ย
อันเนี้ยเท่าที่หนูอยู่มาเจ็ดปีบ้านตรงเนี้ย มันก็มีปัญหาเรื่อง เรื่องอื้อหมาอื้อแมวมาตลอด
อือ ๆ
ไม่มีนะคะ มีแค่ตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
อื
มันไม่มีไปบอกกันไม่มี
ม อืม
ค่ะ
แต่ว่านั่นคือมาเดินหลายตัวมากอะ เป็น สิบ อะ
ตรงนั้นมันอาจจะไปบอกต่อ เชื่อหนูไหม
ขนาดไม่ได้ให้อาหารนะ
บ้านนี้
มันก็มาเดิน
อาจจะเป็น
ชมเอยชมงาม อะไรเงี้ย
อาจเราจะต้องแบบมีถ้ามีคนเดินอยู่เรื่อยๆ คนทำกิจกรรมเรื่อยๆตรงนั้นน่ะ แบบว่าไม่ไม่เงียบสงบอะค่ะ มันจะไม่มา
อือๆ ๆ อื
มันชอบความเงียบสงบนะคะ
ม อืม ต้องไปเปิดเพลงดัง ๆ ไหม
หรือว่าจุดประทัดบ้าง
เพลงร็อกดัง ๆ อะไรเงี้ย
หรืออะไรแบบทำเสียงดังๆอะ
อื
ทำเสียงดังๆ ทำนั่นทำนี่หรือนั่นหรือนี่อะไรอย่างเงี้ย
ม
มันจะไม่อยู่ละ มันจะไป
เออรื้อ นั่งรื้อทั้งวันเลย
รื้อแล้วเก็บ รื้อแล้วเก็บ อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
บางทีผ้าเช็ดเท้าหน้าบ้านอ่ะ
ค่ะ
ผ้าเช็ดเท้าวางหน้าบ้านตรงประตูก่อนเข้าบ้านอ่ะก็เหม็นไปด้วยแบบ
อา นั่นแหละค่ะ
มันไปนอนกลางคืนไง
นอนด้วยบางตัวคิดว่าเป็นกระบะ
เออ
<chuckles> นั่นแหละ <laughs>
นั่นแหละมันไปนอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมแบบเห็นแล้วก็แบบ
นะ <chuckles>
ทำให้เราเบื่อแมวอะไรเงี้ยจริงๆเราก็รักแมวนะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ทำให้เราเบื่อแมวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เบื่อพฤติกรรม
เบื่อพฤติกรรมของแมว
นะ เท่านั้นเอง <chuckles>
แต่เวลาเห็นแมวเดียวเราก็ใจละลายทุกทีนะ
ค่ะ
แมวแมวที่อื่นนะไม่ใช่แมวที่มาโกนที่บ้านนะ
<laughs> อันนี้เราแยกกัน เราแยกกันได้ <chuckles> ค่ะ
แยกกัน ค่ะขอบคุณมากน้องต้น
ค่ะ
เจอกันใหม่เมื่อ
เมื่อชาติต้องการ <laughs> ค่ะได้ค่ะ
ถ้าต้องการเมื่อพี่ปุ้มต้องการ นะคะบ๊ายบายคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งหามาเล่าเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์หน้าตอนสิบโมงครึ่ง
ค่ะ
นะคะ
เก้า